คุยข่าวเล่าเพชรนะคะเรื่องของเขาเรื่องของเขาเราต้องรู้นะฮะ ถ้าเรา ไม่อยากมีอยากได้ไม่ละโมบโลภมาก เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของคนอื่น
ครับ
เอ้ยคุณนายดาวคือใครวะ
คุณดาวครับ ตามข้อกฎหมายแล้วอันเนี้ย
ค่ะ
คือหมายจับตอนนี้ตำรวจรอคุณย่าอยู่หน้าสตูดิโอนะครับคุณเดินออกไปอ่ะตำรวจเขารออยู่ข้างหน้าเลยเขามารับตัวคุณตามหมายจับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณโอเคไหม คุณต้องไปสน.แล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวคุณตามไปด้วยนะ
คุณนายดาวเนี่ยแกก็ไปโอ้อวดตัวเอง นะว่ารู้จักนักการเมืองเป็นเมียนักการเมืองแล้วก็เป็น คนที่ยิ่งใหญ่
ครับ
สามารถช่วยคนนู้นคนนี้ได้แล้วก็ให้มาซื้อค้าขายทำค้าที่ดินด้วยแล้วก็ล่อลวงในเรื่องที่พูดไม่ตรงเลยในเรื่องที่เกี่ยวกับการค้าเกี่ยวกับการจำนองที่บ้างการค้าขายสิ่งมีมูลค่าบ้างอะไรประมาณนี้บอสบอกตรงนี้เลยนะคะเอาจริงนะ
น่าเสียเหมือนกันนะถ้าเป็นผมอะอะไรอย่างนั้นอะ
ไอ้เวรกรรมอะอะไรเนี่ยมันมีจริงจริงๆในสังคมอะมันก็มีการฉ้อโกงหลอกลวงถ้าเราจะไม่โดนฉ้อโกงได้เช็คข้อมูลของคนที่เราจะติดต่อก่อนอย่าเชื่อในสิ่งที่ฟังมาอย่าอยากมีอยากได้ของคนอื่นของที่มันถูกเกินไปของที่มันไม่จริงยกเว้นว่าของที่บอสมาให้โปรโมชั่นนะ
ครับ
นะคะเช็ค background บอสด้วยนะเนี่ยย้อนกลับไปว่าเหมือนซื้อเพชรบอสอย่างเงี้ยบอสบอกดูไปก่อนจนเรามั่นใจกันแล้วเราค่อยซื้อหรือถามก่อนว่าเฮ้ยซื้อที่บอสเดี๋ยวมีจริงเป็นอะไรยังไงยังไม่ต้องรีบตัดสินใจเงินของเราหามาก็เอาให้มันคุ้มนะคะเรื่องที่สองอะไรที่มันได้กำไรถูกจริงมันไม่ได้มาง่ายๆโปรโมชั่นเนี่ยไอ้100คืน105ที่บอสให้นะคะอันนี้ไม่มีอะไรในประเด็นเลยมันเป็นสต็อกเก่าที่บอสรู้เลยว่ามันขึ้นอยู่แล้วถ้าคุณเอากลับมาขายบอสบอสก็ยังได้กำไรจากการขายใหม่ในราคาใหม่หรือ refi ตัวนั้นใหม่นะคะคุณได้โอกาสคือคุณใช้หรือคุณเอาไปขายต่อหรืออย่างน้อยโอกาสแรกที่คุณได้คืออะไรไหมคะคุณได้เสพพอคุณได้ใส่เพชรปุ๊บโอ้ยไม่มีความสุขการที่จะทำอะไรคุณเช็คก่อนว่าราคาอะไรมันได้ไหมถ้าบอสบอกว่าเฮ้ยซื้อ100ซื้อร้านวันนี้แล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามาเอาไป2 ล้านอันนี้โกงแน่ประเด็นที่3คืออย่าอยากมีอยากได้ในสิ่งของคนอื่น อย่าเห็นแก่ของถูกเช็คก่อนว่ามันมายังไงไปยังไง แค่นี้คุณไม่โดนหลอกคนที่โดนหลอกเว้ยมอนเต้
ครับ
มันเกิดจากการที่อยากได้ มีคนแบบนี้เดินเข้ามาเห็นเราเป็นบริษัทเพชรนะคะซื้อไหมครับอันนี้ผมมีเพชรอันนี้ขอแหวนอันนี้เอาไม่แพงครับไม่เอาอยู่แล้วถึงจะถูกบอสก็ไม่เอาเพราะว่าไม่รู้แม่งขโมยใครเข้ามา จำคำ bossaumพูดไว้ คนทุกคนที่โดนหลอกเนี่ยเพราะว่าเราโมภอยากได้ของคนอื่นโดยใช่เหตุ
ครับ
อยากได้ในสิ่งที่มันง่ายๆ อยากได้ในสิ่งที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วแม่งได้ แชร์ลูกโซ่โดนหลอกเพราะความละโมบคุณหลอกดาวยายดาวคนนี้ที่ไปออกรายการหนุ่มกรรชัย หลอกคนอื่นได้ เพราะความที่คนอื่นละโมบเหมือนกัน เขาใช้จุดนี้มาหลอก